I know you told your friend you're not okay.
ทำไมราคา ETHEREUM ถึงลดลงในวันนี้ ในปัจจุบันชุมชน ETHEREUM พบว่าตัวเองกำลังต่อสู้กับการชะลอตัวของมูลค่าของสกุลเงินดิจิทัลดั้งเดิมอย่างอีเทอร์ ETH ในขณะที่ผู้เข้าร่วมตลาด จับตาดูแผนภูมิและแพลตฟอร์มการซื้อขายอย่างใจจดใจจ่อคำถามที่สะท้อนผ่านฟอรัมออนไลน์และแหล่งข่าวทางการเงินก็คือเหตุใดราคา ETHEREUM จึงลดลงในวันนี้ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมราคาของ ETHEREUM ร่วงลงหลังจากไม่สามารถทะลุแนวต้านที่ 2,320 ดอลลาร์ได้ การลดราคาล่าสุดอาจเนื่องมาจากคำพูดที่รุนแรงของหน่วยงานกำกับดูแลการแฮ็กที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเว็บ 3 เกือบทั้งหมด กิจกรรมที่ลดลงในเครือข่าย ETHEREUM และการวิพากษ์วิจารณ์จากผู้พัฒนา ETHEREUM Foundation ยุคแรกๆราคา ETHEREUM ของวันนี้อยู่ที่ประมาณ 2,247.86 ดอลลาร์ โดยมีปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 14,584,988,655.44 ดอลลาร์ ซึ่งบ่งชี้ว่าลดลงลบ 1.37% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และลดลงลบ 5.10% ใน 7 วันก่อนหน้ามูลค่าตลาดคริปโตทั่วโลกขณะนี้อยู่ที่ 1.67 ล้านล้านดอลลาร์ ลดลงลบ 1.37% จากวันสุดท้ายและเพิ่มขึ้น 98.11% จากปีที่แล้ว Bitcoin BTC มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 827 พันล้านดอลลาร์ณ ปัจจุบัน ซึ่งแสดงถึงการครอบงำตลาดคริปโตถึง 49.63% ในขณะเดียวกันมูลค่าตลาดของสเตเบิลคอยน์อยู่ที่ 131 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น 7.86% ของมูลค่าตลาดคริปโตทั้งหมด ราคาของ ETHEREUM ได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญจากความตื่นเต้นรอบกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน ETF โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน เมื่อ BlackRock ผู้จัดการสินทรัพย์ระดับโลกมูลค่า 9 ล้านล้านดอลลาร์ประกาศความตั้งใจที่จะแนะนำ Spot ETHEREUM ETF อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมการพัฒนาด้านกฎระเบียบเกิดขึ้นเมื่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา SEC ออกแถลงการปฏิเสธคำร้องที่ส่งโดยการแลกเปลี่ยน Coinbase ตอนนี้เป็นเวลาสำหรับการดำเนินการด้านกฎระเบียบ ตามที่นายแกรี่ เกนสเลอร์ประธาน SEC กล่าว ซึ่งยืนยันเพิ่มเติมว่าตลาดหลักทรัพย์คริปโตอยู่ภายใต้กฎหมายและข้อบังคับที่มีอยู่ สิ่งที่น่าสับสนเพิ่มเติมคือสิ่งพิมพ์ล่าสุดของ SEC ซึ่งอ้างถึงการฉ้อโกงอย่างมากการละเมิดและการไม่ปฏิบัติตามในอุตสาหกรรม สกุลเงินดิจิทัลและเน้นย้ำว่าการลงทุนเพื่อประโยชน์สาธารณะจากการลงทะเบียนและการกำกับดูแลของตัวกลาง เพื่อตอบสนองต่อข้อกังวลหลักที่เกิดขึ้นโดย Coinbase เกี่ยวกับการกำหนดกฎเกณฑ์ตามดุลยพินิจนายแกรี่ เกนสเลอร์กล่าวว่ามาตรการดังกล่าว มีความสำคัญต่อความสามารถของเราในการปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐสภาอย่างซื่อสัตย์ เครือข่าย ETHEREUM กำลังประสบปัญหาเช่นกัน โดยให้ความเป็นไปได้สำหรับบล็อกเชนทางเลือกเช่น Solana และ Avalanche ตัวอย่างเช่น ราคาธุรกรรมเฉลี่ยของ ETHEREUM ที่ 9.90 ดอลลาร์นั้นแพงมากสำหรับธุรกรรมส่วนใหญ่ทำให้ผู้บริโภคต้องจัดการกับความซับซ้อนและอันตรายที่เพิ่มขึ้นของโซลูชัน Layer 2 ปัญหาเหล่านี้เห็นได้ชัดจากการล็อกมูลค่ารวมของ ETHEREUM TVL ซึ่งลดลง 5% ตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน เหลือ 12.26 ล้าน ETHEREUM ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2020 TVL ของ Solana เพิ่มขึ้น 14%ในแง่ Solana ในช่วงเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุก DApp ที่จำเป็นต้องมีเงินฝากจำนวนมาก และแม้แต่แอป DeFi ก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพกลุ่มสภาพคล่องของพวกเขาด้วยเหตุนี้เราจึงควรตรวจสอบกิจกรรมในแง่ของปริมาณด้วย เป็นที่น่าสังเกตว่าปริมาณแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจใน ETHEREUM ยังคงต่ำกว่า 1.8 พันล้านดอลลาร์เป็นเวลานานกว่า 1 เดือนในขณะที่เครือข่าย Solana เพิ่มขึ้นเป็น 700 ล้านดอลลาร์ต่อวันค่าเฉลี่ยรายวันในปัจจุบันของ Avalanche ที่ 250 ล้านดอลลาร์อาจดูเล็กน้อยเมื่อเทียบกับบล็อกเชนชั้นนำแต่เพิ่มขึ้น 250%นับตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน ชุมชน ETHEREUM ยอมรับมาตรฐานโทเค็น ERC 3643 ทีมพัฒนา ETHEREUM ได้นำเสนอการพัฒนาที่สามารถกอบกู้หน้าของ ETHEREUM อันเป็นผลมาจากการล่มสลายของตลาดราคาตามที่กล่าวไว้ ERC 3643 Ethereum Improvement Proposal EIP ได้รับการรับรองจากระบบนิเวศความก้าวหน้านี้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างมากในการสร้างโทเค็นสินทรัพย์ที่ปฏิบัติตามข้อกำหนด โปรโตคอล ERC 3643 กำหนดกรอบการทำงานที่แข็งแกร่งสำหรับการสร้างโทเค็นสินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริง RWA หลักทรัพย์ระบบการชำระเงินและโปรแกรมสะสมคะแนนมีความโดดเด่นโดยการรวมเอากรอบการทำงานเพื่อการระบุตัวตนอธิปไตยตนเอง SSI ฟังก์ชันนี้จะตรวจสอบสิทธิโทเค็นของผู้ใช้โดยให้ข้อมูลประจำตัวที่ไม่เปิดเผยตัวตนแต่สามารถตรวจสอบได้มาตรฐานนี้ขยายออกไปใน ERC 20 โดยผสมผสานการอนุญาตที่จำเป็น 2 ชั้นเพื่อปรับปรุงความปลอดภัยและการปฏิบัติตามข้อกำหนด ชั้นแรกจะตรวจสอบตัวตนและคุณสมบัติของผู้รับธุรกรรมใช้มาตรฐาน ERC 734 735 เพื่อตรวจสอบว่าข้อมูลประจำตัวมีการเรียกร้องที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้รับการยืนยันโดยผู้ออกการเรียกร้องที่น่าเชื่อถือ เลเยอร์ที่ 2 กำหนดข้อจำกัดทั่วโลกให้กับโทเค็นเองการจำกัดปริมาณโทเค็นรายวันและจำนวนผู้ถือโทเค็นสูงสุดถือเป็นข้อจำกัดที่กำหนดเพื่อให้แน่ใจว่ามีการหมุนเวียนโทเค็นที่ได้รับการควบคุม
ข้อมูลที่ให้ไว้ไม่ใช่คำแนะนำในการซื้อขายไม่รับผิดชอบต่อการลงทุนใดๆที่เกิดขึ้นจากข้อมูลหรือวิดีโอที่ให้ไว้ในหน้านี้สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงเราขอแนะนำอย่างยิ่งให้ค้นคว้าโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้หรือปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณสมบัติก่อนตัดสินใจลงทุน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.